เกม GO TO BED กันนะครับ เป็นเกมให้เราเข้านอนแล้วจะเจอเรื่องแปลกๆอะไรไม่รู้ ยังไม่เคยเล่นนะครับ ลองมาเล่นกันดูครับ อ่ะ play subject 1โอเค อ่ะ GO TO BED ไปนอน โอเค อ่ะ ยังไง ก็คือไปนอนเหรอ ปกติเหรอ ไงต่ออุ้ย ไฟดับเองเหรอ โอเค ล็อกประตูหน้าหรือยัง <laughs> ยัง อย่าระวังตกใจนะครับ มีคนเดินเข้ามา เสียงคนเดินเข้ามา โดนฆ่าแน่เลยกู ระวังครับทุกคน เฟลนะฮะ โอเค มีคนเข้ามา อ๋อ โอเค ลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอเค ต้องล็อกประตูก่อนนะฮะ ประตูหน้าบ้าน มันบอกว่า front door อะประตูหน้าบ้านหรือประตูห้องวะ ลงไปล็อกประตูกัน ประตูหน้าบ้านเนาะ เออ น่าจะประตูหน้าบ้านอะ front door อันนี้คือบ้านใช่ไหม อ๋อ ล็อกใส่กรอนอย่างนี้เลย โอเค โอเค ล็อกหน้าต่างด้วยไหม เผื่อ เออ ปิดหน้าต่าง เออ ต้องงี้สิ ยังไงต่อ เดี๋ยวนะ อยากปลอดภัยโคตรๆฮะ โอ้ อันนี้สัญญาณการขโมยเหรอ โอเค โอเค ทำให้ครบเลยนะฮะ มีอะไรอีกที่เราทำได้ อันนี้ เครื่องปิ้งขนมปัง อันนี้ห้องครัว ห้อง ตู้เสื้อผ้า ทำอะไรไม่ได้นะ โอเค อ่ะ เราล็อกประตู ปิดหน้าต่าง เปิดสัญญาณการขโมย หรือเปล่านะ คิดว่าสัญญาณการขโมย อ่ะ ปิดประตู ล็อกได้ไหม เดี๋ยวนะ ขอเช็ครอบๆก่อน ไม่มีหน้าต่างเลยห้องนี้ ปิดไฟ ปิดไฟได้ไหมอ๋อ เดี๋ยวมันปิดให้เหรอ โอเค อ่ะ ไปนอนฮะ เอาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไฟปิดเอง Did you lock the front door ใช่ คุณล็อกประตูหรือเปล่า ใช่ เราล็อก โดนเคาะประตูครับ คุณปิดหน้าต่างหรือยัง ปิดแล้ว ใช่ อ๋อ เคาะหน้าต่าง ทีนี้เสียงเคาะหน้าต่าง คุณเปิดระบบรักษาความปลอดภัยยัง เปิดแล้ว ใช่ อู้เชี่ย พังเข้ามาเลยนะฮะ ทุบหน้าต่างเข้ามาเลย เสียงสัญญาณดัง คุณได้ซ่อนมีดหรือเปล่า เชี่ย ไม่ได้ซ่อน เราไม่มีมีดอะ จะตกใจไหม กลัวครับ ตำรวจมา ตำรวจมาแล้ว Well done no one will get in อ๋อโอเค อ่ะ ไปด่านสองอันนี้ด่านแรกนะฮะโอเคมันต้องซ่อนมีดด้วยเหรอ โอเค อืม go to bed ก่อน go to bed ขอเช็ครอบๆก่อน โอเค อ๋ออันนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ step แรกก็คือล็อกประตูเนาะ ล็อก step ที่สองปิดหน้าต่าง ปิด step ที่สามเปิดสัญญาณการขโมย step ที่สี่คือเราต้องมีมีดไหมวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไรวะ ประตูลงใต้ดินเหรอ อ้าว ต้องเอาอะไรมาทับไหมเนี่ย กล่องจับไม่ได้พยายามจับทุกอย่างครับตอนนี้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้อะไรวะโอ้นี่ห้องครัวอ่ะ มีดเออเอามีดไปด้วยอ่ะ รอบนี้เราไม่ลืมมีดนะฮะเอามีดไปสี่เล่มเลยนะเอาสี่อันเลยโอเค อ่า ทีวีทีวี ทำอะไรไม่ได้นะโอเค โอ้โอ้โอ้ปิดก่อนโอเค เดี๋ยวนะทำอะไรไม่ได้เนาะโอเคนอนกันครับ อ่ะ ไฟปิดแล้ว บ้านปลอดภัยหรือเปล่ามันบอก ใช่ คุณแน่ใจเหรอ อ่ะอ่ะกลัวตกใจว่ะอ่ะบอกว่าใช่ ดีเอ้าโอเค อันนี้ด่านสามนะฮะเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ยฉันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้าอะไรวะนี่ เฮ้ยฉันมาอยู่นี่ได้ไงเชี่ย เลือดเหรอ โอ้เตียงมีแต่เลือดนะฮะ เอ้าโดนจับมาเหรอ เชี่ย โอ้ โนไม่เราฉันต้องออกไปจากที่นี่เชี่ย โอ้ย ไม่ชอบเลยครับเดินไปที่มืดนี้ ก้มหน้าดีกว่า โอ้ my god ฉันต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้เป็นบ้านฆาตกรเหรอโรคจิตเหรอ ล็อกห้องล็อก โอ้เชิตโครงกระดูกโอ้ยหมูเหรอหรืออะไรวะ อุ้ย โอ้ยโอ้มีคนตายด้วยเหรอ เหี้ย โอ้ my god อ่ะเอากุญแจครับ ไปอ๋อโอเคกุญแจคือไปเปิดล็อกตรงนั้นนะหน้าบ้านเนาะก้มหน้า <laughs> ไม่กล้าดู โอ้ย ไปประตูหน้าบ้านไปปลดล็อก โอ้ยอะไรห้อยอยู่เนี่ยหมูเหรอ เดี๋ยวนะ ไปทางไหนวะ นี่เหรอ อย่านะ ก้มหน้า โอ้มีบันไดด้วย มีบันไดครับ You need to find way out โอเคต้องหาทางออกนะครับ โอ้ย ไอ้ ไฟฉายก็ไม่มี โอ้ หน้าต่างได้ไหม มันปิด เดี๋ยวนะมันบอกว่าอะไรวะมันปิดต้องเช็คสัญญาณการขโมยก่อนเหรอ อ๋อนี่ SR maybe I can cut the wire อ๋อฉันอาจจะตัดสายไฟได้อ๋อต้องหาอะไรมาตัดเหรอ โอ้มีดหรือเปล่าเอามีดในครัวไหม ตัด โอ้ มันเอามีดไปแล้วอ่ะ นี่มันห้องที่เราอยู่ก่อนหน้านี้นี่หว่า เดี๋ยวลองเปิดประตู เชีย มันล็อกอ่ะต้องใส่โค้ด โอ้มันไม่มีทางหนีอาจจะต้องไปข้างล่างเดี๋ยวขอเปิดห้องนี้ก่อน เปิดไม่ได้โอเค กลับไปข้างล่างนะครับ ไม่มีทางอู้ ทำไมคุณไม่ไปนอน โอ้ โอเค อ๋อโอเคก็แค่นี้นะครับเกมนี้ อ๋อโอเคได้ ปิดไลฟ์ก่อนครับ